สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูอ้อยนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วนะคะ จำนวนเดียวกันนะคะ จำนวนเดียวกัน นะคะมาทบทวนกันเลยนะคะ การบวกจำนวนเดียวกันนะคะจำนวนใดนะคะรวมกันแล้วได้แปดนะคะ ต้องเป็นจำนวนนับเดียวกันนะคะ นักเรียนพอยังจำได้ไหมคะจำนวนนับใดรวมกันแล้วได้แปดถ้านึกไม่ออกนะคะ ยกมาแปดนิ้วก็ได้ลูกแล้วก็แบ่งเท่าๆกัน นะคะหรือน้องจะเอาอุปกรณ์ ของเล่นของใช้ที่อยู่ใกล้ๆตัว มาแบ่งก็ได้ลูก น้องบอกว่าน้องมีคว้าขวดน้องมีก้อนหินได้ไหมคุณครูเอามาแปดก้อนอ่ะก้อนหินแปดก้อนแล้วก็วางมาน้องมีหลอดดูดครูน้องแบกหยิบมาแปดหลอดแล้วน้องวางให้เท่าๆกัน แสดงว่าเป็นจำนวนนับเดียวกันได้ไหมได้ลูกถ้านึกไม่ออกก็ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่าสี่รวมกับอะไรคะถึงได้แปดต้องเป็นจำนวนนับเดียวกันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นสี่บวก สี่บวกสี่นั่นเองนะคะเป็นจำนวนนับเดียวกัน ต่อไปข้อที่สอง ผลมีผลรวมมีส่วนรวมแต่ไม่มีส่วนย่อย นะคะจำนวนนับใดรวมกันแล้วได้สอง นะคะ จำนวนนับใดเอ่ยไปดูตัวที่หนึ่งอ่ะได้มาหนึ่งตัวแล้ว แล้วเขาบอกว่าเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเดียวกันคือเลข หนึ่งนั่นเองค่ะหนึ่งรวมกับหนึ่งเป็นสองต่อไป ข้อนี้ง่ายยกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะยกมือขึ้นมาสองมือเห็นไหมคะมือมือสองมือมือข้างหนึ่งมีห้านิ้วห้านิ้วนะคะห้ากับห้ารวมกันเป็นสิบนั่นเองนะคะเอาสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวของเรามานะคะ อ่ะไปสู่บทเรียนของเราในวันนี้กันดีกว่านะคะเรามารู้จากความหมายกันก่อนดีกว่าจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม นะคะความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมคือเป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของจำนวนสองจำนวนนั่นเองนะคะ เขียนในนะคะเขียนในรูปของจำนวนสองจำนวนนะคะไปดูตัวอย่างนะคะ ด้านบนนะคะ มีหนึ่งด้านล่างมีสองอ่ะสี่เหลี่ยมด้านบนนี้คุณครู นะคะ เขียนข้อความไว้ให้แล้วเราเรียกว่าส่วนรวมนะคะอันนี้มาต่อยอดจากคราวที่แล้วนะคะต่อยอดจากคราวที่แล้วนะคะต่อไปด้านล่างมีสีแดงสองแสดงว่าเป็นส่วนย่อย นะคะสองจำนวนนั่นเองนะคะ ส่วนย่อยรวมกันก็ต้องเท่ากับส่วนรวมนะคะ เอาสีแดงกับสีแดงมารวมกันเท่ากับสีฟ้าด้านบนนะคะสีฟ้าด้านบนเรียกว่าส่วนรวมด้านล่างเรียกว่าส่วนย่อยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสามเป็นส่วนย่อยของสี่นะคะ นะคะไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนะคะมีส่วนรวมคือสามนั่นเองนะคะ เราแยกส่วนย่อยออกมาเป็นสองกับหนึ่งนะคะ สองกับหนึ่งนะคะ อ่ะประโยคสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นสามเท่ากับสองบวกหนึ่งนั่นเองนะคะประโยคสัญลักษณ์สามเท่ากับสองบวกหนึ่ง เด็กๆบอกว่าสามเท่ากับหนึ่งบวกสองได้ไหมสามเท่ากับหนึ่งบวกสองได้ไหมได้ไหมลูก ได้ค่ะนะคะโอเคนะคะไปกันต่อเลย อ่ะมาถึงตัวอย่างต่อไปนะคะลูกมาช่วยกันนับรถดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ่ามีรถสีเหลืองห้ารถสีแดงหนึ่งนะคะด้านบนคือส่วนรวมส่วนรวมมีหกมีรถทั้งหมดหกคันนะคะแยกออกเป็นสองกลุ่มนะคะแยกออกเป็นสองจำนวนคือห้ากับห้ากับอะไรลูกถ้านึกไม่ออกลองนับรถอีกครั้งก็ได้ลูกสีเหลืองมีห้าสีแดงมีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปเป็นอะไรคะลูกหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือหก นะคะหกคือส่วนรวมมีรถทั้งหมดหกคันแยกออกมาเป็นส่วนย่อยสองจำนวนก็คือห้ากับหนึ่งเด็กๆถามครูว่าคุณครูคะเอาหนึ่งไว้ข้างหน้าได้ไหมเอาห้าไว้ข้างหลังได้ไหมลูกได้ไหมคะได้นะคะะมาดูประโยคสัญลักษณ์อ่าหกเท่ากับห้าบวกหนึ่งหรือหกเท่ากับหนึ่งบวกห้าก็ได้นะคะตัวอย่างต่อไปนะคะลูกนะ อ่ะส่วนรวมคือ ส่วนรวมคือเก้า นะคะส่วนรวมคือเก้า ส่วนย่อยคือสอง สองบวกอะไรเท่ากับเก้า นะคะสองบวกเท่าไหร่เท่ากับเก้าถ้าเรายังไม่คล่องใช้วิธีนี้ก็ได้นะลูกนะ นับต่อจาก ตัวที่เขาให้มาให้ถึงเก้าแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็จะรู้ว่า นับไปอีกกี่ครั้งถึงจะถึงเก้า สองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าดูนิ้ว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  ดูนิ้วห้ากับสองรวมกันเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเจ็ดเราไปดูเฉลยลูกอ่าเห็นไหมคะเก้าเท่ากับสองบวกเจ็ดเก่งมากต่อไป ตัวอย่างต่อไปเก้าเป็นส่วนรวม ส่วนย่อยคือศูนย์ ศูนย์บวกจำนวนใดๆก็ตามเท่ากับจำนวนนั้นเพราะฉะนั้น เก้าเท่ากับศูนย์บวกบวกอะไรลูก ตัวมันเองตัวมันเองตัวส่วนรวมเองเลยข้อนี้ตอบส่วนรวมได้เลยนะคะส่วนรวมได้เลยก็คือตอบเก้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเก้าเท่ากับศูนย์บวกเก้านะลูกนะไปตัวอย่างต่อไปนะคะเก้าเป็นส่วนรวม ต่อไปส่วนย่อยก็คือเจ็ด เจ็ดรวมกับจำนวนนับใดเจ็ดบวกอะไรได้เก้าอ่ะเจ็ดแล้วแปด อ่ะแปดเก้าเพราะฉะนั้นเจ็ดบวก เจ็ดบวกอะไรลูกเจ็ดบวกสองใช่ไหมคะลูก สรุปแล้วเก้าเท่ากับเจ็ดบวกสองเก่งมากไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าด้านบนเราเรียกว่าส่วนรวมด้านล่างเราเรียกว่าส่วนย่อย นะคะส่วนรวมคือหก หนึ่งบวกอะไร หรือหนึ่งบวกจำนวนนับใดเท่ากับหกเพราะฉะนั้นหกเท่ากับหนึ่งบวก อ่าหนึ่งแล้วนับต่อให้ถึงหก หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วหยุด นับไปอีกกี่ครั้งลูกห้าครั้งไปดูเฉลยกันค่ะ อ่าถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นหกเท่ากับหนึ่งบวกห้านั่นเองนะคะต่อไปยังเป็นจำนวนนับเดิมส่วนรวม นะคะ สามารถเขียนได้หลายแบบนะคะสามารถเขียนได้หลายแบบจำนวนแบบขึ้นอยู่ว่าจำนวนนั้นมีค่ามากน้อยแค่ไหนถ้ายิ่งมีจำนวนค่ามากก็จะเขียนได้หลายรูปแบบต่อไปหกส่วนรวม สี่รวมกับอะไรได้หกหรือสี่บวกอะไรได้หกนั่นเองค่ะสี่แล้วนับไม่ถึงหกนะลูกนะสี่แล้ว ห้าหกอ่ะดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้ว บวกไปอีกเท่าไหร่ลูกสองเพราะฉะนั้นสี่บวกสองเท่ากับหกไปดูเฉลยค่ะ ใช่ไหมลูกอ่าเก่งมากเพราะฉะนั้นหกเท่ากับสองบวกสี่นั่นเอง ต่อไปส่วนรวมยังเป็นหกเหมือนเดิมแต่ส่วนย่อยเปลี่ยนไปแล้วนะคะส่วนรวมคือหกนะคะสองจำนวนที่จะมารวมกันแล้วได้หกนะคะสามบวกอะไรได้หกอ่ะสามแล้วนับต่อให้ถึงหก สามแล้วสี่ห้าหกนับไปอีกกี่นิ้วลูกสามนิ้วเพราะฉะนั้นสามบวกสามถูกต้องแล้วค่ะสรุปแล้วหกเท่ากับสามบวกสามค่ะเก่งมากไปมาถึงตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆมาถึงตัวอย่างต่อไปส่วนรวมคือห้า นะคะแยกออกเป็นสองจำนวนสามบวกจำนวนนับใดเท่ากับห้าใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะลูกนะสามแล้วนับให้ถึงห้าแล้วดูนิ้วของเราเองสามแล้วสี่ห้าแสดงว่านับต่อไปอีก สองแสดงว่าสามบวกสองได้ห้านั่นเองสรุป นะคะห้าเท่ากับสองบวกสามหรือห้าเท่ากับสามบวกสองนะคะ ไปต่อนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะห้า เป็นส่วนรวมแต่ส่วนย่อยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเมื่อกี้มีให้สามตอนนี้ให้สี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น จากสามเป็นสี่ลดลงแสดงว่าต้องไปเพิ่มข้างบนแน่เลยใช่ไหมลูก อ่ะลองดูนะคะหรือว่าเป็นลดลูกลดหรือเพิ่ม อ่ะเพิ่มข้างล่างต้องลดข้างบนใช่แล้วเพิ่มข้างล่างต้องลดข้างบนนะคะสี่แล้วห้าแสดงว่าตัวเลขที่หายไปคือเลขหนึ่งนั่นเองสรุปแล้วห้าเท่ากับหนึ่งบวกสี่หรือจะเขียน นะคะสี่บวกห้าได้ไหมได้ค่ะ ต่อไปห้าเป็นส่วนรวมนะคะห้าเป็นส่วนรวมมีส่วนย่อยคือห้ามานะคะ ส่วนย่อยที่หายไปน่าจะเป็นจำนวนนับใด นะคะ ห้า ห้า สงสัยไหมมันเป็นจำนวนนับเดียวกันแสดงว่าตัวที่หายไปต้องเป็นเลขอะไรลูก ห้าบวกอะไรได้ห้า นับต่อไปอีกได้ไหมห้าแล้วนับต่อไปได้ไหมไม่ได้แล้วแสดงว่า นับต่อไม่ได้น่าจะเขียนแทนด้วยเลขศูนย์นั่นเองนะคะนับต่อไปไม่ได้แล้วห้ารวมกับศูนย์ก็ยังคงได้ห้าเท่าเดิมนะคะจำนวนนับใดรวมกับศูนย์เท่ากับจำนวนนับนั้นแสดงว่าห้าเท่ากับศูนย์บวกห้าหรือห้าบวกศูนย์นั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากนะลูกนะ มาถึงการสรุปบทเรียนของเราในวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือจำนวนสองจำนวนที่บวกกันและมีผลบวกเท่ากันมีได้หลายคู่นะคะ ยิ่งจำนวนนับมีค่ามากก็ยิ่งมีคู่หรือมีรูปแบบได้หลายแบบนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นสี่ สี่เท่ากับศูนย์บวกสี่ สี่เท่ากับหนึ่งบวกสาม สี่เท่ากับสองบวกสอง สี่เท่ากับสามบวกหนึ่งหรือสี่เท่ากับสี่บวกศูนย์นะคะ อ่านะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาถึงภาระงานของเด็กๆในวันนี้นะคะ อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะลูกนะแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ